เริ่มมีอาการแล้วครับผม <laughs> อาการเนื่องแล้วพาเย่หลาย โอ้ ขัวไปขัวมาส่งคืออยู่เว้ยครับพี่น้อง โอ้ยผลครับมันอบ <laughs> ประสานกันดูครับผม อบกับขัวอันใดสิเวอร์ก็กันครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดบักกะลัดล่ะครับนี่ที่หามามื้อนั้นล่ะครับ เดี๋ยวสิมาล้างแช่น้ำไว้จักคืนหนึ่งเด้อครับเด้อ มื้ออื่นจังเบิ่งครับว่าสิเฮ็ดแบบใดกินครับผม ล้างขี้ม่อนขี้หยังออกกันครับเศษทุกอย่างนี่แหละครับนี่ แต่ว่าก็ยังดีอยู่ครับนี่ ไปมันนั่นก็บ่ได้เรียกดอกครับฟ้าว <laughs> นุ่งก็หลายโพดถุงมือก็บ่ได้ใส่ไปนำ กัดจนมือแดงเบิด ลองเป็นหลายๆสูตรแล้วครับมีแต่ต้มหลายก็กินหลายเที่ยแล้ว ขันเดียวเต็มพอรอเลย อ๋อมื้ออื่นพุ่นละครับ ไว้นี้ เรียบร้อย ครับพี่น้องนี่ก็ได้เวลาแล้วครับเนี่ย มาแล้ว <laughs> มือหนึ่งกับคืนหนึ่งแล้วครับเนี่ย ว่าสิมาเฮ็ดตะแลงนี่แหละครับแห่งอัน ค่าเฮ็ดอัวครับ มาครับ จากการเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิมาปาดผ้าออกก่อนครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวสิมาผ่า จากน้อยหนึงนี่แหละครับเนี่ย เพื่อบ่ให้มันแตก เดี๋ยวสิ ขัวน้ำกับอัน อบแล้วครับเพราะว่าขัวมันก็สิหลายโพด เฮ็ดไปหาไปแล้วเนาะครับเนาะ กินแต่ต้มหลายก็ <laughs> กินดูแล้วครับ ลองสูตรใหม่ๆเบิ่งแหน่ โอ้ยหม่องนั่งเลยเป็นเฉียงเลยเนาะครับเนาะ <laughs> ก็บ่ยากหรอกว่าครับเอาลูกหมูมา ใส่กระดาษทรายมาเกลี่ยออกโลดขาวจังพานเลย กว่าสิได้กิน แซ่บๆก็แล้วกัน อีก เอาไปเลยครับเครื่องหนึ่งสิอบเลยครับผมเนี่ย หน่อยก็ตกลงเนี่ย หน่อยใหญ่ก็ค้าง เพื่อความรวดเร็วครับกระทะ มันบ่ใหญ่ โอ้เป็นไดเนาะ กูจาก ใส่ไปเลยครับเพื่อความรวดเร็ว ไฟอ่อนจักหน่อยครับนี่ ลงจักหน่อย มึงนะครับมันสิเป็นหมูหรือเป็นจา แต่ว่าก็เคยอบแล้วครับแตกมันนึ่งเพิ่งเพื่อเลยครับนี่สะสู่สะไส้ <laughs> ปันระเบิดน้อยตุ๊บตับตุ๊บตับ ใส่ไปเลยครับอีกอันนึง เพราะว่าบ่มีขี้ดินทรายครับลองเบิ่งแบบนี้มาก่อนครับผม คันมีขี้ดินทรายก็สิห่มดีอยู่ครับ คันเป็นมื้อวันหยุดก็ไคแนวครับเนาะ นี่จักสิเป็นจั่งใดเด้อนี่ก็ได้ฮะ <laughs> ลองเบิ่งครับบ่ลองบ่รู้ครับผมเฮ็ดหาไปครับ ขัวไปเรื่อยๆครับผม ก็รอชมเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยสิเป็นทรงใดเนี่ยฮะพุ่นน่ะ ส่ำนี้ก็โอ้หอมห่วยๆแล้ว คันได้ขี้ดินทรายก็สิโอเคอยู่เนาะครับพี่น้องจ่อรูน้อยๆแล้วใส่ขี้ดินทรายขัวนี่ มันก็ต้องใส่หม้อกระทะใหญ่พู้นแหล้วครับ คันแบบนี้ก็ขัวบ่ได้หลาย ใส่ขี้ดินทราย พู้นเริ่มมีอาการแล้วครับผม <laughs> อาการเงื่องแล้วพาใหญ่หลาย สูตรนี้เป็นได สิสู้ สูตรอบบ่บุล่ะแต่ว่าสูตรนี้ก็หอม โอ้เหลียงอยู่ครับพุ่นเหลียงหุ้ยอยู่ เอาถึงไหม้ก็บ่เป็นหยังหรอกครับนี่ ไหม้ก็ไหม้เปียก อ๋อบ่ได้ไหม้ข้างในปิดอีก โอ้ ขัวไปขัวมาส่งคืออยู่เว้ยครับพี่น้อง เที่ยวขัวเที่ยวปิดอยู่นี่แหละครับ ส่งคือส่งคือพี่น้อง แล้วก็ต้องใช้เวลาแน่ล่ะครับนี่ คิดว่าสิ work อยู่ดอกเบิ่งไปเบิ่งมาก็ได้ <laughs> สิกินง่ายก็ต้มนะครับ ต้มนี่โอ้กินยากเทิงติดเปียก กัดจนเจ็บแขวพี่น้อง ต้มก็ได้ ไปอีก โอ้โหพี่น้องครับ พู้นน่ะ ขัวไปขัวมา ก็แซ่บแล้วครับเนาะเนี่ยฮะ โอ้เดี๋ยวไปทดลองมึงครับระหว่าง อันอบกับอันขัวอันใดสิ work กว่ากันครับผม โอ้ย ปิดเลยครับปิดเลย โอ้ยผลครับอันอบ <laughs> สันเทิงก็โอเคดอกแต่ว่าสันใต้นี่ติสิเป็นไดครับนี่มันตกลงไป ประชันกันดูครับผม อบกับขัวอันใดสิ work กว่ากันครับ ครับพี่น้อง อันขัวครับผมเนี่ย เดี๋ยวแกแล้วมึงเป็นไดครับผมเนี่ย โอ้มึงครับพุ่น สิร่อนเลย พุ่นครับโอ้ยแบบนี้นี่โอเคเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ฮ้อนอยู่ <laughs> โอ้ย อื้อหือ ครับ โอเคเลย <laughs> สูตรอบสูตรขัวเนี่ยแจ๋ว บ่มีฝาเลยครับร่อนติดเปียกเบิดเลย เดี๋ยวลองเบิ่งสูตรอบครับผมมันจะเป็นทรงใด โอ้ย เนี่ยพอปานกันเลยครับกับสูตรต้มในอบเนี่ยบ่คือเด้อพี่น้อง สู้ขัวบ่ได้ โอ้ยมันก็ฝาดแล้วนะคือ เนี่ย พุ่นน่ะ บ่ร่อนเลยครับพี่น้อง สู้สูตรขัวบ่ได้ดอก โอ้แซ่บอยู่ครับพี่น้อง <laughs> สูตรอบสูตรขัวสู้สูตรขัวบ่ได้สูตรขัวนี่โอเคกว่า เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ